เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนครับ ทางทีมงานเพิ่งกระซิบบอกมาว่าเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายทอดสดในอีกคู่นึงฮะซึ่งเป็นคู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนชนะจากคู่นี้ฮะจะไปเจอกับเทคโอเวอร์ครับ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนครับทางทีมงานเพิ่งกระซิบบอกมาว่าเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายทอดสดในอีกคู่นึงฮะซึ่งเป็น
แบบบอกกันแบบนี้ฮะเราก็ต้องรีบเข้ามาเลยครับดูเลยฮะหลักฐานอยู่นี่ครับ
ในรอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันนะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนฮะสำหรับคุณมาปังมาปังเพิ่งกินข้าวนะหรือว่ากินเสร็จแล้วเนี่ย
เพราะว่าคนชนะจากคู่นี้ฮะจะไปเจอกับ แบบบอกกันแบบนี้ฮะเราก็ต้องรีบ
ยังรอดูได้ต่อครับเพราะว่าเรายังมีอีกคู่หนึ่งฮะเป็นการเจอกันระหว่าง
อย่าเพิ่งไปไหนฮะ มาปังมาปังเพิ่งกินข้าวนะหรือว่ากินเสร็จแล้วเนี่ย
อสุราครับ อสุราครับ
ยังรอดูได้ต่อครับเพราะว่า
เจอกับทางด้านของ
เรายังมีอีกคู่นึงฮะ
เอฟอาร์ซีฮะหรือว่าเฟโรรอสเฟโรชิอัสเฟโรชิโออัส
เป็นการเจอกันระหว่าง อ ราครับ ราครับ
จะอ่านว่าอะไรดีฮะ
เจอกับทางด้านของ
ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะสำหรับทีม
เอฟอาร์ซีฮะหรือว่าเฟโร
เรียกเฟโรแล้วกันนะชื่อย่อกันอสุราเจอกับเฟโรฮะ
เฟโร เฟโรชิโออัส จะอ่านว่าอะไร
เดี๋ยวรอเขาเข้ามาก่อนนะ
อ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะสำหรับ
รอเข้าห้องกันแป๊บหนึ่งนะฮะ
เรียกเฟโรแล้วกันนะชื่อย่อ
เราได้ไวมากครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณทีมงานครับ
เฟโรฮะ เดี๋ยวรอ
ทีมงานที่ไปที่ร้านชูเตอร์ฮะทีมงานของคอมเกมเมอร์เองรวมถึงทีมงานการีน่าไทยแลนด์ด้วยครับที่
เขาเข้า รอเข้าห้องกันแป๊บ เราได้ไวมากครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณทีมงาน
อนุญาตให้เราถ่ายในคู่
ทีมงานที่ไปที่ร้านชูเตอร์ฮะ
คู่นี้ครับ โอเคฮะ
เกมเมอร์
เดี๋ยว
ทีมงาน
รอเข้าห้องครับขาดอีกแค่คนเดียวนะ
การีน่าไทยแลนด์ด้วยครับที่ อนุญาตให้เรา
กด ready กันไว้เลยครับ
คู่นี้ครับ
มาดูครับว่าใครจะเข้าไปเจอกับเทคโอเวอร์ในรอบรองชนะเลิศครับ
โอเคฮะ เดี๋ยว รอ เข้าห้องครับขาดแค่คนเดียวนะ
ซึ่ง ขอบอกว่าไม่ว่าใครเข้าไปฮะต้องงานหนักแน่นอนฮะเพราะว่า
กด ready กันไว้เลย มาดูครับว่าใครจะเข้าไปเจอกับเทคโอเวอร์ในรอบรองชนะเลิศครับ
เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าเทคโอเวอร์เนี่ยโหดมากฮะ
ซึ่ง
โหดมากครับ
บอกว่าไม่ว่าใครเข้าไปฮะ
โหบุกดุดันจริงๆฮะ
หนักแน่นอนครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าเทคโอเวอร์
ฮะไม่พักครับเรายังไม่พักเลยฮะ
โหดว่าครับ
เดี๋ยวมาชมกันต่อครับตอนนี้เหมือนจะกดเข้าห้องกันหมดแล้วครับระหว่างคู่ระหว่าง
ฮะไม่พักครับเรายังไม่พักเลยฮะ
อ สุราเจอกับเฟโลครับ
เดี๋ยว
มาดูกันครับว่าใครจะชนะและผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมสุดท้ายตอนนี้เราได้ทั้งหมดสามทีมแล้วนะ
มาชมกันต่อครับตอนนี้เหมือนจะกดเข้าห้องกัน ระหว่าง รา
ได้ ดี เอ็ม ไอ ที เอส กาโมราเคซี่ทูครับได้ Never Fear ครับได้ Take Over ครับแล้วก็รออีกหนึ่งทีมครับที่จะเข้าไปครับ
มาดูครับว่าใครจะ ชนะและผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมสุดท้ายตอนนี้เราได้ทั้งหมดสามทีมแล้วนะได้ ดี เอ็ม ไอ ที เอส กาโมราเคซี่ทูครับได้
มาดูครับแล้วก็กดเข้าห้องกันเรียบร้อยเข้าสู่ทำการแข่งขันกันแล้วฮะยังอยู่ที่แผนที่อาคาบ้าเหมือนเดิมนะมาดูครับว่าใครจะได้
Never Fear ครับได้ Take Over ครับแล้วก็รอ
First Kill ในเกมคู่นี้ไปครับ เสียงซ้อนเหรอฮะแป๊บนึงนะ โอเคครับ น่าจะไม่ซ้อนแล้วต้องขออภัยนะโอเคมาดูกันต่อฮะตอนนี้ครับทางฝั่งทีมโอ้โหเหมือนจะเป็นทางด้านเฟโลครับเฟโลที่เก็บเพิ่ม first kill ไปก่อนแล้วตอนนี้นำไปฮะสี่ต่อสามครับแต่ว่าไม่เยอะนะอสุราไล่มาเป็นสี่ต่อสี่ครับโอ้โหเมื่อกี้เก็บได้แต่ว่าแบบแบมซ่าน่ารักนะเก็บ double kill ไปครับเมื่อกี้ตอนนี้นำไปแปดต่อหกแล้ว ทางฝั่งทีม เฟโลตอนนี้แปดต่อแปดเท่าแล้วฮะอสุราก็ไม่ธรรมดาเห็นแบบนี้ครับเพราะว่าเฟโลเนี่ยเราเห็นมาแล้วเมื่อรอบรอบเพย์ออฟครับแต่ตอนนี้ครับเราเห็นฟอร์มอสุราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะโอ้โห งานนี้บอกว่าใครเข้ารอบไปเจอกับเทคโอเวอร์มันทั้งคู่แน่นอนนะ โหดทั้งคู่ฮะและตอนนี้ยังเป็นทางด้านเฟโรที่นำอยู่ฮะตอนนี้สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ ใครบอกว่าเข้าเข้ามาแล้วกระตุกก็ต้องรอแป๊บนึงนะแต่เกิดทางทางน่าจะดีขึ้นนะต้องขออภัยด้วยตอนนี้สิบห้าต่อสิบสามทางฝั่งเฟโรนำอยู่หูแล้วแก๊ปครับแก๊ปยิงไปฮะเมื่อกี้โดนกับทางด้านซุปเปอร์วิกตอรีฮะแล้วก็ชนะไปได้ครับ โอ้เก็บ kill ไปฮะตอนนี้สิบหกต่อสิบสี่ทางฝั่งทีมเฟโรยังนำอยู่ยังนำปาระเบิดไปโอ้ยแล้วแก๊ปตายเองฮะไปเจอ kill ครับไปเจอเก็บยิงแบบนี้ก็ตายฮะแบมซ่าน่ารักเมื่อกี้เก็บ headshot ทางด้านของตัว ซุปเปอร์วิกตอรี่ไปได้ฮะแล้วตอนนี้สกอร์ kill ครับสิบเก้าต่อสิบเจ็ดนะห่างกันสอง kill อยู่นะตอนนี้ยี่สิบแล้วฮะทางฝั่งเฟโรก็ยังนำอยู่แต่ว่าทางด้านของทีมทีมอะไรล่ะทีมทางด้านอสุราเนี่ยก็ไม่ยอมนะตอนนี้ยี่สิบสามต่อสิบเก้าครับเริ่มนำออกมาสี่ kill แล้วฮะเฟโรโอ้โห ทีมนี้ไม่ธรรมดาน่าจับตามองมากครับไปเจอกับเทโอเวอร์คงสนุกฮะระหว่างคู่ระหว่าง เฟโรกับทางด้านของเทโอเวอร์ครับแต่ว่าไม่แน่ฮะอสุราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะตอนนี้ไล่มาครับแต่ว่าก็ยังตามอยู่ที่ สาม kill และสี่ kill เช่นเดิมฮะตอนนี้สกอร์ยี่สิบแปดต่อยี่สิบสี่ฮะทางฝั่งทีมเฟโรครับยังนำอยู่หูยแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ครับโดนปาระเบิดไปฮะเป็นทางด้านของฟูจิเปเป้ฮะเมื่อกี้ปาระเบิดใส่หน้าของคาริไปฮะแล้วตรงนี้เราวิ่งมาไล่หูยสองรุมหนึ่งฮะแก๊ปก็ตายฮะสู้ไม่ไหวนะแล้วตรงนี้คาริกเมื่อกี้ไปเอาคืนนะไปเก็บ headshot ทางด้านของฟูจิเปเป้เมื่อกี้ปาระเบิดมาเจอยิงเอา headshot คืนนะแล้วตอนนี้คาริกก็โดน headshot นะเป็นซูเปอร์วิกตอรี่ครับเก็บ headshot ไปได้ครับโอ้โห ไม่ไม่ยอมไม่มีใครยอมแพ้ซุปเปอร์วิกตอรี่ตอนนี้ดวลกับทางด้านของใครอยู่แต่ว่าโอ้โหทางด้านแก๊ปตายไปเองฮะโดนยิงไปแล้วเนี่ยฮะมาดักหน้าไว้แต่ว่าซุปเปอร์วิกตอรี่ก็เก็บ kill ไปได้ฮะโอ้เล่นได้ดีจริงนะสุดยอดมากนะแล้วตอนนี้สกอร์ที่สามสิบหกต่อสามสิบหกแล้วฮะโอ้ยทางฝั่งทีมทางด้านสุราเนี่ยไล่ขึ้นมาแล้วฮะสามสิบเจ็ดเท่าครับอุ้ย เดาไม่ถูกครับว่าใครจะชนะในเกมนี้ไปฮะแล้วตอนนี้ครับเก็บ kill ไปได้ฮะโอ้โหซุปเปอร์วิกตอรี่เก็บไปสิบสองนะส่วนแบมซ่าน่ารักเก็บไปสิบนะทั้งสองทีมที่พอๆกันนะคนที่ไม่เยอะตอนนี้สี่สิบต่อสามสิบเจ็ด สี่สิบสองต่อสามสิบแปดแล้วฮะทางฝั่งทีมเฟโรครับกลับขึ้นมาได้ฮะเมื่อกี้หยุดแผ่วไปหน่อยนะโดนเขาไล่ตีตื้นมาตอนนี้ก็เริ่มนำไปอีกแล้วฮะสี่สิบสามต่อสามสิบเก้าครับโอ้ยรอชั่วโมงอย่าเพิ่งรอดูก่อนฮะใจเย็นอย่าเพิ่งไปไหนฮะตอนนี้สี่สิบสี่ต่อสี่สิบเอ็ดครับจบจากรอบนี้ไปค่อยพักฮะอย่าเพิ่งนะตอนนี้ต้องอยู่กับเราไปก่อนนะคุณมาปังมาปังฮะแล้วตอนนี้ฟูจิเฟสเฟ่ครับโอ้โหไปโดนครับแต่ว่าโดนฮะโดนฆ่าตายครับเป็นออโต้เยสนะออโต้เยสที่เก็บไปได้แล้วตอนนี้แก๊ปโดนปาระเบิดฮะโดนปาระเบิดใส่หน้าตายไปเลยฮะตอนนี้สกอร์ที่สี่สิบแปดต่อสี่สิบสามจะผ่านครึ่งทางแล้วยังคงเป็นทางด้านเฟโรครับที่นำอยู่ฮะเวลาผ่านไปเหลืออีกหกนาทีครึ่งครับเฟโรเก็บไปที่ห้าสิบได้ก่อนนะห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ดฮะทางฝั่งอสุราก็ไม่ยอมนะพยายามไล่ขึ้นมาฮะแล้วตอนนี้ครับเมื่อกี้เป็นทางด้านแบมซ่าน่ารักที่เก็บ kill ทางด้านซุปเปอร์วิกตอรี่ไปได้ฮะโอ้โหเก็บ headshot ด้วยนะแบมซ่าน่ารักยิงแม่นเหลือเกินโอ้โหแต่ตัวเองก็ตายครับแบมซ่าน่ารักตายไปฮะแล้วโดนปาระเบิดเป็นแก๊ปทางด้านแก๊ปนะปาระเบิดไปฮะแล้วตอนนี้สกอร์ที่ห้าสิบสองโอ้โหไล่มาฮะอสุราไล่มาอสุราไม่ยอมครับพยายามจะไล่มาห้าสิบสองต่อห้าสิบสี่ครับทางฝั่งทีม เฟโลครับโอ้โหหยุดเหมือนหยุดไปดื้อๆนะตอนนี้โดนไล่เริ่มโดนไล่มาออโต้เยสครับโอ้โหจะตายเหมือนกันนะเมื่อกี้โดนไปแล้วฆ่าไปได้หนึ่งทีครับตอนนี้สกอร์มาอยู่ที่สามสิบห้าต่อสามสิบเก้าครับไอ้ห้าสิบเก้าครับห้าสิบสามต่อห้าสิบเก้านะทางฝั่งทีมเฟโลก็ยังนำอยู่ครับอ่า ตอนนี้สวัสดีครับพี่เต้มีอะไรป่ะฮะ คิดถึงฮะอ๋อไม่ใช่ฮะกี่โมงแล้วไม่รู้ครับอ่าตอนนี้หกสิบสามต่อห้าสิบห้าทางฝั่งเฟโลก็ยังนำทางอสุราอยู่ครับแม่อสุราครับเหมือนจะไล่เหมือนจะไล่มาถ้าโดนทิ้งอีกแล้วครับ แบบนี้ไม่ดีนะต้องบอกว่าช่วงท้ายเกมจะกดดันตัวเองหรือเปล่านะเวลาผ่านไปหกสิบห้าทีกว่าแล้วตอนนี้สกอร์ kill ไปแล้วหกสิบห้าต่อห้าสิบแปดนะทางฝั่งทีมเฟโลครับนะ ยังนำอยู่ on ที วี ไหมคืออะไรฮะ ไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวตอนนี้ครับสกอร์ตอนนี้หกสิบหกต่อหกสิบเอ็ดนะทางฝั่งทีมเฟโลยังนำอยู่อุ้ยแล้วฟูจิเพเป้ครับแม่มีหน้ากากช่วยฮะไม่มีหน้ากากนี่ตายนะจังหวะเมื่อกี้เราเก็บ kill ได้สุดท้ายก็ตายนะเป็นคาริกที่โดดมายิงหน้าเลยฮะโอ้โห เมื่อกี้เกือบสวยเกือบหล่อฮะฟูจิเพเป้ฮะเกือบจะหล่อฮะตอนนี้หกสิบสี่ หกสิบสี่ต่อหกสิบเก้าฮะทางฝั่งทีม อสุราตามอยู่ครับแต่ว่าตามไม่ห่างแล้วเริ่มไล่ขึ้นมาเริ่มไล่ขึ้นมาแต่ว่าทางทีมเฟโลเนี่ยก็เอาครับก็ต้องทิ้งนะต้องทิ้งไปเจ็ดสิบสองต่อหกสิบหกแล้วครับโอ้โห แบมซ่าน่ารักฮะตอนนี้เก็บไปทั้งหมดสิบห้า kill แล้วแก๊ปสิบแปดนะส่วนทางเวนก้าซ่าน่ารักเนี่ยเก็บไปสิบหกนะโอ้โหไม่มีใครยอมใครเหมือนแย่งกันยิงเองนะทางฝั่งทีมทางด้านทีมเฟโลแล้วตอนนี้เจ็ดสิบหกต่อหกสิบเก้าครับเจ็ดสิบหกต่อหกสิบเก้า score kill ตอนนี้เจ็ดสิบหกต่อหกสิบเก้าแล้ว เจ็ดสิบฮะเจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบหกโอ้พยายามไล่มาแต่ว่ามันยังโดนทิ้งอยู่ประมาณหก เจ็ด kill แปด kill เก้า kill ตอนนี้เก้า kill ไปแล้วฮะ ตอนนี้ฮะตอนนี้ทางฝั่งทีม ทางด้านทีมอสุราจะทำอะไรก็ต้องทำแล้วฮะแต่โดนทิ้งแบบนี้ไม่ดีแน่ฮะคือถ้าถ้าแพ้ถ้าพลาดไปอีกนิดนึงเนี่ยโอกาสในการกลับมาเนี่ยมันแทบไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้เขาแปดสิบสามแล้วครับไปแปดสิบสามต่อเจ็ดสิบหกฮะทางฝั่งทีมเฟโลกำลังจะเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับทางด้านของเทคโอเวอร์แล้วจะเอายังไงฮะแปดสิบห้าต่อเจ็ดสิบแปดแล้วฮะทางฝั่งทีมเฟโลเฟโลไปแล้วครับแปดสิบห้า มาชมที่คนนี้ดีกว่าแก๊ปฮะแก๊ปโดดยิงเจอกับฟูจิเพชรเป้ฮะเจอกันทางด้านของตู้คอนเทนเนอร์นะแหมเมื่อกี้เราต้องถอยอุ้ยแล้วตายฮะเป็นทางด้านของใครอ่ะ วัดอะไรท็อปซีเคทนะที่เก็บได้ฮะวัดก้าท็อปซีเคทนะเมื่อกี้เก็บไปได้ฮะตอนนี้ score kill ครับแปดสิบสามต่อเก้าสิบฮะทางเฟโลกำลังจะเข้ารอบครับจะกำลังจะเข้ารอบรองชนะเลิศครับเก้าสิบสองต่อแปดสิบสี่ฮะกำลังจะไปเจอกับเทคโอเวอร์แล้วตัวเก้าอี้ที่สุดที่นั่งสุดท้ายของรอบรองชนะเลิศจะเป็นใครครับคงหนีไม่พ้นทางด้านของทีมเฟโลแน่นอนเก้าสิบสี่ต่อแปดสิบหกแล้วเก้าสิบสี่ต่อแปดสิบหก เก้าสิบห้าต่อแปดสิบหก เก้าสิบห้าต่อแปดสิบห้า kill ฮะออโต้เยสครับออโต้เยสเมื่อกี้เก็บไปได้เพิ่มแต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็ตายไปเก้าสิบหกต่อแปดสิบแปดแล้วออโต้เยสก็ตายฮะแปดสิบเก้าต่อเก้าสิบหกครับวิไล่มาแล้วฮะโอ้จะเอายังไงครับผลจะออกมาแบบไหนครับ แปดสิบเก้าต่อเก้าสิบหกครับโอ้โหทางฝั่งอสุรานี่ไล่พยายามไล่ขึ้นมาฮะสิบเอ็ด kill ของอสุราแต่สี่ kill ของทางด้านทีมเฟโรครับจะได้ผลมายังไงแล้วตอนนี้เก้าสิบเอ็ดต่อเก้าสิบเจ็ดโอ้ยเก้าสิบเอ็ดต่อเก้าสิบเจ็ดฮะแล้วตอนนี้เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบสามครับแก๊ปแก๊ปจะยิงบวกให้ตัวเองเพิ่มได้ไหมแล้วทำให้ทีมชนะหรือเปล่ามาดูปาระเบิดไปหนึ่งทีไม่โดนใครครับแล้วแก๊ปจะเข้าไหมจะเข้าไปเจอไหมโอ้โหปาระเบิดอีกทีเก้าสิบห้าต่อเก้าสิบแปดฮะอสุราไล่มาฮะตอนนี้เก้าสิบห้าต่อเก้า เก้า หนึ่งร้อย เรียบร้อยฮะเป็นทางด้านทีมเฟโลครับที่เอาชนะอสุราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับทางด้านทีมเทคโอเวอร์ได้ครับโอ้โหสุดยอดฮะทางฝั่งทีม
Blue team win.
เฟโรฮะรับรองได้ว่ารอบรองชนะเลิศทั้งสองคู่เนี่ยสนุกและตื่นเต้นและมันแน่นอนฮะ เอ็ม ไอ ที เอส กามาเคซี่ทูจะไปเจอกับทางด้าน Never Fear ส่วน Take Over ครับจะไปเจอกับผู้ชนะคนเมื่อกี้ฮะเฟโรนั่นเองฮะเอาว่าเดี๋ยวพักกันจริงๆจังๆแล้วฮะเพราะว่ารอบรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยมันจบลงแล้วฮะเหลือแค่รอบรองชนะเลิศซึ่งรอบรองชนะเลิศเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแข่งทำการแข่งขันกันอีกทีประมาณช่วงบ่ายสองนะครับยังไงก็เดี๋ยวกลับมาพบกับผมคัสซูนได้ฮะยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งช่องทาง TGPL ที วี สอง ไปแล้วกันนะเดี๋ยวเราได้เจอกับการแข่งขันมันๆแน่ฮะแล้วรอบรองชนะเลิศรับประกันได้ครับว่าเดือดกว่ารอบแปดทีมสุดท้ายนี้เยอะฮะยังไงก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับสองโมงสัญญาฮะ อย่าไปไหนนะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนนะพักกันแป๊บหนึ่งฮะ